คำรามของรถหุ้มเกราะสามสิบสองคัน รถไถสิบสองคัน และเฮลิคอปเตอร์บดขยี้ทุกอย่างที่ขวางหน้า มันคือสัญญาณเริ่มต้นของปฏิบัติการทางตำรวจที่รุนแรงและนองเลือดที่สุดในประวัติศาสตร์ มีเจ้าหน้าที่ตำรวจมากกว่า สองพันห้าร้อย นาย ถูกระดมเข้าสู่สมรภูมิที่กำลังจะเกิดขึ้น บรรยากาศเต็มไปด้วยความโกลาหลความหวาดกลัวของชาวบ้านที่ต้องติดอยู่ท่ามกลางสมรภูมิที่พวกเขาไม่ได้ก่อ โดยปฏิบัติการพิเศษตำรวจหรือ บี โอ พี อี ได้สร้างกำแพงมนุษย์ขึ้นมาเพื่อผลักดันต้อนสมาชิกแก๊งคอมมานโดเวลเมนโยหรือ ซี วี ไล่ต้อนสมาชิกแก๊งให้ขึ้นไปจนมุมบนพื้นที่ป่ารกทึบบนเทือกเขาเซราดามิเซริคอเดียซึ่งแปลว่าภูเขาแห่งความเมตตาเพียงแต่ว่าในวันนั้นภูเขาลูกนี้ได้กลายมาเป็นแดนสังหารอย่างสมบูรณ์แบบครับ เป็นการปูทางไปสู่การนองเลือดอย่างที่ไม่เคยปรากฏขึ้นมาก่อน เป้าหมายของปฏิบัติการนี้คือเอ็ดการ์ อัลเวส เด อันดาเด หรือที่รู้จักกันในนามคือโดกาผู้นำสูงสุดของคอมมานโดเวอร์เมนโยผู้ทรงอิทธิพลทำการหลบหนีการจับกุมมาได้อย่างยาวนาน จนทางกรมตำรวจบราซิลได้ออกหมายฆ่าขึ้นมาเลยครับ ห้ามจับเป็นเด็ดขาด เพราะว่าไอ้หมอนี่คือผู้นำจักรวรรดิแห่งอาชญากรรม ปฏิบัติการดังกล่าวมีความเสี่ยงสูง เพราะมันคือการเผชิญหน้าระหว่างองค์กรอาชญากรรมที่ทรงอำนาจ มีเทคโนโลยีก้าวล้ำอย่าง เอช เค สี่หนึ่งหก เอ ห้า ที่ใช้สำหรับหน่วยรบพิเศษของแต่ละประเทศ แต่องค์กรดังกล่าวนะครับมีเป็นตับทำให้รัฐบาลบราซิลต้องใช้กำลังขั้นสูงสุด จนกลายเป็นที่ถกเถียงว่าเกินกว่าเหตุเกินไปเปล่า แต่ถึงอย่างไรก็ตามนะครับปฏิบัติการครั้งนี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่การบังคับใช้กฎหมาย แต่ยังเป็นการแสดงออกทางการเมืองอย่างชัดเจน การระดมพลมหาศาลคัดคนว่าใครจะเป็นหนอนในองค์กร และการวางแผนที่ยาวนานกว่า หกสิบ วัน แม้จะมีผู้เสียชีวิตจำนวนมากก็ตาม แต่ถือว่าภารกิจดังกล่าวประสบความสำเร็จต่อแก๊ง ซี วี ในทางกลับกันนะครับภาพที่ปรากฏต่อสาธารณชนคือสมรภูมิรบที่แท้จริง ซึ่งถูกประณามจากองค์กรสิทธิมนุษยชนบราซิลว่ามันเป็นการสังหารหมู่อย่างชัดเจนเลย แต่ผู้ว่าการรัฐก็ไม่ได้แคร์อะไรทั้งนั้นครับ เพราะถือว่าเป็นการปราบปรามอาชญากรรมในระยะยาว แต่ภาพลักษณ์ที่ทั่วโลกเห็นนั่นก็คือการนองเลือด อาจจะทำให้ผู้ว่ารัฐคนนี้นะครับเสียฐานเสียงทางการเมืองไปเลยก็ได้ แต่ที่รู้ๆที่นี่บราซิล จุดเริ่มต้นของปัญหาดังกล่าวนะครับมันเริ่มต้นมาจากคอมมานโดเวมาโยขอเรียกสั้นๆว่าแก๊ง ซี วี คือแก๊งนี้เริ่มต้นขึ้นบนเกาะสวรรค์ที่ชื่อว่าอิลยากันจีมันไม่ได้เริ่มต้นจากข้างถนนบราซิลแต่อย่างใดโดยเกาะดังกล่าวเป็นที่ตั้งของเรือนจำความมั่นคงสูงสุดของบราซิลในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ครับบราซิลเป็นประเทศที่เต็มไปด้วยธรรมชาติสวยงามแต่ที่เกาะแห่งนี้คือนรกบนดินขนาดแท้โดยเฉพาะบล็อกบีที่นักโทษเรียกกันว่าขุมนรก The Pit ช่วงเวลาดังกล่าวบราซิลถูกปกครองประเทศด้วยเผด็จการทหารมันจะมีนโยบายโหดๆแปลกๆผุดขึ้นมาเพียบครับซึ่งนโยบายของทหารในตอนนั้นคือการทำลายกองโจรฝ่ายซ้ายจับกุมและส่งพวกเขาเข้าไปขังในคุกร่วมกับอาชญากรทั่วไปและทหารในตอนนั้นมีความเชื่อว่าการจับกุมฝ่ายซ้ายเข้าคุกจะสามารถทำลายภาพลักษณ์ของนักปฏิวัติลงไปได้เพียงแต่ว่าผลลัพธ์มันกลับตรงกันข้ามนี่สิครับเพราะว่าภายในขุมนรกแห่งนี้ถึงแม้ว่าสภาพความเป็นอยู่มันจะเลวร้ายมากมายขนาดไหนก็ตามจากการทารุณกรรมของพัสดีความรุนแรงระหว่างนักโทษด้วยกันเองสิ่งเหล่านี้ได้บีบให้คนกลุ่มที่แตกต่างกันสุดขั้วนะครับต้องหันมารวมตัวกันเพื่อความอยู่รอดจุดๆนี้เองมีชายคนหนึ่งชื่อว่าวิลเลียมดาซิลวาลิมาโจรปล้นธนาคารผู้ที่มี ไอ คิว สูงปรี๊ดเลยได้รับฉายาว่า Professor เขาไม่เพียงแค่มีความโหดเหี้ยมแต่เขามีวิสัยทัศน์ที่มองไกลมากมองเห็นศักยภาพในการหลอมรวมของความแข็งกร้าวของอาชญากรทั่วไปเข้ากับระเบียบวินัยและอุดมการณ์ของนักโทษทางการเมืองฝ่ายซ้ายการผสมผสานทางความคิดก็ได้เริ่มต้นขึ้นครับอาชญากรทั่วไปได้เรียนรู้การจัดตั้งองค์กรการวางแผนอย่างเป็นระบบและวาทกรรมเรื่องความยุติธรรมทางสังคมจากกลุ่มโจรในขณะที่นักโทษทางการเมืองได้เรียนรู้ทักษะการเอาชีวิตรอดในโลกแห่งความเป็นจริงและกลยุทธ์บนท้องถนนพวกเขาก็ได้ร่วมกันสร้างกฎระเบียบขึ้นมาภายในเรือนจำปกป้องพวกพ้องและลดความรุนแรงภายในจนเกิดเป็นพันธมิตรที่ไม่น่าจะเป็นไปได้ขึ้นมาปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า นะครับพันธมิตรเหล่านี้ได้ก่อตั้งองค์กรขึ้นอย่างเป็นทางการในชื่อว่ากองพันสีแดงซึ่งเป็นชื่อที่สะท้อนอิทธิพลทางการเมืองทางทหารอย่างชัดเจนแต่ถึงอย่างไรก็ตามครับสื่อมวลชนและเจ้าหน้าที่ภายในเรือนจำมองว่าชื่อกองพันสีแดงของพวกมึงเนี่ยโคตรหน่อมแนมเลยไม่น่าจะเหมาะกับพวกมึงเท่าไหร่นะแต่กูขอเรียกพวกมึงว่าคอมมานโดเวอร์เมนโยดังนั้นเจ้าหน้าที่ก็เรียกชื่อแก๊งนี้มาเรื่อยๆโดยลิมาได้ให้เหตุผลของการสร้างแก๊งคือสันติภาพความยุติธรรมและเสรีภาพนี่คือจุดเริ่มต้นของแก๊งแห่งความย้อนแย้ง รัฐบาลเผด็จการทหารได้ใช้ความพยายามในการบดขยี้ศัตรูทางการเมืองแต่กลับกลายเป็นว่าเขาได้สร้างศัตรูที่น่ากลัวขึ้นมาแทนซะงั้นแก๊งซีวีไม่ได้ถูกสร้างขึ้นมาในยุคเผด็จการนะครับแต่ถูกผลิตขึ้นในระบอบนี้เองแก๊งที่มีทั้งอุดมการณ์ของนักปฏิวัติและความโหดเหี้ยมของอาชญากรซึ่งในเวลาต่อมาจะเข้ามาท้าทายอำนาจรัฐบาลในระดับที่กองโจรดั้งเดิมไม่เคยทำได้ การเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญเกิดขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า ครับเมื่อรัฐบาลบราซิลออกกฎหมายนิรโทษกรรมปลดปล่อยนักโทษทางการเมืองจำนวนมากออกจากเรือนจำมันสมองของแก๊งก็ได้ถูกปลดปล่อยครับเหลือไว้เพียงแค่พวกซามูข้างในทำให้แก๊งซีวีน่ะตกมาอยู่ในมือของอาชญากรอย่างสมบูรณ์แบบวันเวลาก็ค่อยๆผ่านไปเรื่อยๆนะครับซามูก็ซาเวียกันไปเรื่อยๆอุดมการณ์ทางการเมืองที่เคยเป็นแรงผลักดันเริ่มหายไปเรื่อยๆมันถูกแทนที่ด้วยเป้าหมายที่จับต้องได้มากกว่านั้นคืออำนาจและก็เงิน ในช่วงแรกๆของการไล่บังเหียนนะครับสมาชิกกลุ่มบางคนได้รับการปล่อยตัวหรือบางคนก็หลบหนียังสามารถติดต่อกันระหว่างเรือนจำและโลกภายนอกได้คอยปรึกษาหารือกันว่าจะเอายังไงต่อหลังชีวิตเรือนจำคุยไปคุยมาจนได้ข้อสรุปว่าหาเงินทุนมาสร้างแก๊งข้างนอกดีป่ะในตอนนี้มันไม่ใช่แก๊งแล้วนะครับแต่เขาเรียกมันว่าครอบครัวแบบพี่ดอมรวมไปถึงแผนการแหกคุกวิธีการที่พวกเขาเลือกใช้มากที่สุดก็คือการปล้นธนาคารและการลักพาตัวเรียกค่าไถ่ซึ่งอาจจะเป็นอาชญากรรมที่อุกอาจและสร้างชื่อเสียงให้กับกลุ่มอย่างรวดเร็วแก๊งนี้ก็เริ่มมีเงินก็ซื้ออาวุธเข้ามาสะสมนะครับจนกระทั่งปีต่อมาคือปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ โลกอาชญากรรมของพวกเขาก็เปลี่ยนไปตลอดกาลสิ่งพิเศษที่เข้ามาแทนที่การลักพาตัวเรียกค่าไถ่นั่นก็คือแป้งมันคือแป้งผู้นำกลุ่มซีวีได้เปลี่ยนความคิดแล้วว่าถ้าเราจะไล่จับชาวบ้านหาเงินแบบนี้นะมันน่าจะอยู่ได้ไม่นานแน่ๆดังนั้นเราหันมาขายแป้งกันดีกว่าไม่ต้องวางแผนการปล้นธนาคารที่มีความซับซ้อนเสี่ยงต่อการปะทะกับตำรวจอย่างหนักได้เงินมาก็ต้องรีบใช้แต่การขายแป้งคือกระแสเงินอย่างไม่สิ้นสุดนี่ก็คือจุดเปลี่ยนที่ทำให้แก๊งซีวีสลัดคราบอุดมการณ์ที่เหลืออยู่ทิ้งไปจนหมดสิ้นและก้าวเข้าสู่โลกทุนนิยมยาเสพติดอย่างเต็มตัวแก๊งซีวีได้บินไปดีลงานสร้าง connection ต่างๆที่โคลอมเบียซึ่งทำให้พวกเขากลายมาเป็นผู้เล่นคนสำคัญแต่ก่อนหน้านั้นก็เป็นเพียงแค่ปลาซิวปลาสร้อยตามท้องถนนแต่เมื่อดีลงานใหญ่ระดับอุตสาหกรรมแป้งได้แล้วนะครับทุกๆอย่างก็เปลี่ยนไปตลอดกาลเส้นทางการขนแป้งซีวีก็เริ่มมีชื่อเสียงแล้วก็เงินทองพวกเขาเริ่มต้นในการขยับขยายพื้นที่ขายแป้งขายสายเขียวให้กับชุมชนย่อยๆและเมื่อผู้คนติดกันงอมแงมนะครับก็เริ่มกลืนกินไปทั้งชุมชนเมื่อมีเงินมากพอก็ซื้ออาวุธ automatic มาเล่นกันซึ่งมันทันสมัยกว่าตำรวจบราซิลด้วยซ้ำคือปืนลูกโม่ติดสินบนเจ้าหน้าที่ตำรวจและที่สำคัญไปกว่านั้นคือการสร้างรัฐซ้อนรัฐขึ้นมาการเปลี่ยนผ่านจากการเป็นโจรปล้นธนาคารสู่นักค้าแป้งอย่างเป็นทางการมันไม่ใช่แค่เปลี่ยนรูปแบบธุรกิจเท่านั้นแต่มันคือการเปลี่ยนแปลงทางยุทธศาสตร์ที่ทำให้แก๊งซีวีสามารถสร้างอำนาจปกครองตนเองที่รัฐบาลไม่สามารถโค่นล้มได้ง่ายๆพวกเขาไม่ได้ต่อสู้เพื่ออุดมการณ์อีกต่อไปแล้วนะครับแต่ในตอนนี้สู้เพื่อตลาดและดินแดนซึ่งมันเป็นสงครามที่โหดร้ายและไม่มีวันสิ้นสุด ในสลัมฟาเวลาสถานที่รัฐบาลบราซิลทอดทิ้งให้อดตายไร้การดูแลเยียวยาใดๆจากรัฐบาลครับก็ได้เกิดสุญญากาศแห่งอำนาจขึ้นเมื่อแก๊งซีวีได้เข้ามาเติบโตและเติมเต็มช่องว่างเหล่านี้อย่างสมบูรณ์แบบนั่นก็คือการสร้างรัฐคู่ขนานควบคู่พื้นที่แห่งความหวาดกลัวด้วยการดูแลระบบที่ซับซ้อนมีกฎหมายการลงโทษในแบบฉบับของตัวเองในดินแดนของแก๊งซีวีนะครับกฎหมายของรัฐบาลบราซิลแทบไร้ความหมายจากสถานที่แห่งนี้ไปเลยสิ่งที่แก๊งนี้ทำตรงข้ามกันหมดอยู่ได้ก็อยู่อยู่ไม่ได้ก็ย้ายมันออกไปถ้าใครเงียบไม่เป็นนะเดี๋ยวแก๊งนี้จะทำให้เงียบเองการให้ความร่วมมือกับตำรวจหรือการเป็นสายข่าวโทษคือการประหารชีวิตแก๊งซีวีทำหน้าที่เป็นทั้งศาลและก็ผู้พิพากษาในเวลาเดียวกันพวกเขาไกล่เกลี่ยข้อพิพาทระหว่างชาวบ้านลงโทษหัวขโมยรายวันซึ่งเต็มไปด้วยความรุนแรงพยายามรักษากฎระเบียบด้วยตนเองสำหรับชาวบ้านจำนวนมากมายนี่แหละครับคือความยุติธรรมก็ในเมื่อรัฐบาลบราซิลไม่สนใจเมืองนี้แล้วนี่ถึงแม้ว่าแก๊งซีวีจะโหดร้ายขนาดไหนก็ตามแต่ก็ดีกว่าให้ตำรวจมาทำรุนแรงกับชาวบ้านที่แทบจะตอบโต้กลับไม่ได้ด้วยซ้ำยิ่งไปกว่านั้นนะแก๊งซีวียังเป็นกลไกทางเศรษฐกิจที่สำคัญในชุมชนเหล่านี้สำหรับเด็กหนุ่มสาวผิวสีผู้ยากจนที่มองไม่เห็นอนาคตการเข้าร่วมกับแก๊งคือโอกาสเดียวที่เขาจะมีรายได้สถานะและการยอมรับในสังคมที่เต็มไปด้วยความเหลื่อมล้ำการเหยียดเชื้อชาติแก๊งซีวีก็ได้ใช้ประโยชน์จากความคับแค้นใจเหล่านี้สร้างความชอบธรรมให้กับการดำรงอยู่ของตนเองชักชวนสมาชิกใหม่เข้า clan ได้อย่างต่อเนื่องแต่สิ่งที่ทำให้การควบคุมของแก๊งซีวีอย่างลากลึกก็คือการทำหน้าที่เป็นผู้จัดหาสวัสดิการทางสังคมไล่ไปตั้งแต่ค่ารักษาพยาบาลและค่าจัดงานศพแก๊งนี้จ่ายให้ครบหมดจบทุกคนครับไปจนถึงการแจกจ่ายอาหารจัดงานในชุมชนการกระทำเหล่านี้สร้างความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนระหว่างผู้ปกครองกับผู้ใต้ปกครองมันก็คือหนี้บุญคุณนั่นเองดังนั้นการจะต่อสู้กับแก๊งซีวีจึงไม่ใช่แค่การต่อสู้กับองค์กรอาชญากรรมแต่เป็นการต่อสู้กับระเบียบสังคมทางเลือกที่ได้สร้างความชอบธรรมให้กับตัวเองขึ้นมาในสายตาของชาวบ้านจำนวนมากไปแล้วนะครับการที่เขาปรากฏตัวขึ้นในเมืองฟาเวลาในฐานะผู้ลุกลานที่ใช้ความรุนแรงยิ่งทำให้ภาพลักษณ์ของซีวีนะในฐานะผู้ปกครองชุมชนแข็งแกร่งขึ้นไปอีกรัฐบาลไม่ได้ต่อสู้กับแก๊งแต่กำลังต่อสู้กับระบบการปกครองที่เข้ามาแทนที่ตนเองและในสงครามครั้งนี้นะครับรัฐบาลกำลังพ่ายแพ้ให้กับประชาชนในพื้นที่ ในสงครามแย่งชิงจิตใจและวิญญาณของคนรุ่นใหม่ในเมืองฟาเวลาอาวุธที่ทรงพลังที่สุดของแก๊ง ซี วี อาจจะไม่ใช่ปืนนะครับแต่เป็นจังหวะเบสที่หนักหน่วงของดนตรีที่เรียกว่า Forbidden Punk หรือฟังต้องห้ามดนตรีแนวนี้ถือกำเนิดในช่วงทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ควบคู่ไปกับการเติบโตของแก๊งขายแป้งกลายเป็นกระบอกเสียงและเครื่องมือโฆษณาชวนเชื่อที่สำคัญที่สุดของแก๊ง ซี วี มันอาจจะไม่ใช่แค่ดนตรีที่ฟังเพลินๆแต่มันคือเพลงปลุกใจของนักค้าแป้งโดยเฉพาะเลยเนื้อหาก็จะเต็มไปด้วยความดิบเถื่อนการสรรเสริญแก๊งเมียบึงรู้พิกัดอะไรแบบนี้ในงานปาร์ตี้หลายๆที่ ดี เจ เอ็ม ซี ทั้งหลายมักจะเปิดเพลงบูชาแก๊งตลอดเวลาซึ่งเปรียบเสมือนกับเปลี่ยนอาชญากรให้กลายมาเป็นวีรบุรุษในสายตาของเยาวชนแก๊ง ซี วี เข้าใจถึงพลังของวัฒนธรรมเป็นอย่างดีนะครับพวกเขาชอบสนับสนุนให้จัดงานปาร์ตี้จัดหาเครื่องดื่มผู้หญิงและความบันเทิงให้กับฟรีๆสร้างภาพลักษณ์เชิงบวกให้กับชีวิตชาวแก๊งพวกเขาก็ผลิตซีดีที่มีตาประทับ ซี วี อย่างชัดเจนมันเป็นการประกาศว่านี่ก็คือผลงานของแก๊งยังไงล่ะไม่ใช่ศิลปินคนใดคนหนึ่งรัฐบาลเองก็คิดได้แล้วว่าภัยคุกคามมันมาจากวัฒนธรรมนี้แน่นอนมีการบุกงานปาร์ตี้หลายๆแห่งพร้อมกันนะครับถึงขั้นยกเครื่องเสียงรถแห่นี้ไปเลยถึงแม้ว่ารากฐานของแก๊งที่แท้จริงน่ะจะสร้างขึ้นมาโดยคนรุ่นใหม่อย่างลีมาแต่การขยายตัวขององค์กรกลายเป็นมหาอำนาจทางอาชญากรรมระดับชาติและนานาชาติไปแล้วมันเป็นผลงานของผู้นำรุ่นต่อๆมาซะงั้นผู้นำเหล่านี้คือขุนศึกยุคใหม่นะครับที่ผสมผสานกับความโหดเหี้ยมเข้ากับวิสัยทัศน์ทางโลกธุรกิจลูอิสเฟอร์นันโดดาคอสตาตำแหน่งฝ่ายขายแป้งของแก๊งเป็นคนบินไปดีลงานกับปาโปเอสโคบาเลยนะครับส่งผลให้แก๊งนั้นเติบโตแบบก้าวกระโดดมาซิโอดอสซันโตสเนโปบูเซโนนักวางแผนยุทธศาสตร์และผู้นำสูงสุดคนปัจจุบันของแก๊งได้รับการยอมรับว่าเป็นเจ้าพ่อค้ายาเสพติดที่ทรงอิทธิพลที่สุดในริโอเรื่องราวของเขาเต็มไปด้วยความรุนแรงรวมไปถึงการสังหารยูอีผู้นำแก๊งคู่อริอย่างโหดเหี้ยมเพื่อล้างแค้นเขายังมีบทบาทที่สำคัญในการเจรจาทำลายข้อตกลงหยุดยิงกับแก๊ง พี ซี ซี ซึ่งเป็นคู่แข่งคนสำคัญเอเลียสเปเรล่าดาซิวามือสังหารและผู้บังคับใช้กฎหมายของแก๊ง ซี วี ถ้าจะให้เรียกแบบคุกไทยก็คือยอดบ้าอะไรแบบนี้ครับสงสัยผมจะดูบ่อยไปเขากลายมาเป็นที่รู้จักไปทั่วประเทศจากคดีฆาตกรรมนักข่าวคนหนึ่งพร้อมกับท้าทายผู้กล้าหลายๆคนนะที่จะเข้ามายังเขตปกครองสุดท้ายก็เกมแล้วก็ไปตุยเย่ในห้องขังแบบงงๆซะงั้นเอ็ดการ์ อาเวสเดอันดาเดหรือโดก้านะครับหัวหน้าเขตสาขาระดับย่อยๆมีหน้าที่สกัดกั้นการเข้าโจมตีของตำรวจและแก๊งอื่นๆจนกระทั่งเข้าสู่ศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด แก๊ง ซี วี ได้พิสูจน์ให้เห็นถึงความสามารถในการปรับตัวพัฒนานวัตกรรมที่ไม่แพ้บริษัทเทคโนโลยีใดๆบนโลกพวกเขาก็ได้ก้าวข้ามจากการเป็นองค์กรอาชญากรรมแบบดั้งเดิมสู่การเป็นผู้ประกอบการอาชญากรรมโลกดิจิทัลคือแก๊งเนี่ยมันเปิดตัวแอปพลิเคชันของตัวเองขึ้นมานะครับคือเรียกรถบนมือถือตัวเองที่รู้จักกันในชื่อ Lotax Mobile กับสโลแกนที่ว่าสงขลาปัตตานีนาราธิวาสแอปเดียวผ่านทุกด่านไม่ต้องตรวจไม่ว่ามึงจะขนอะไรขึ้นรถก็ตามนะผ่านทุกด่านมันเป็นการแสดงกล้ามดากของแก๊งในช่วงเวลานั้นนะครับคือถ้าเรียกแอปอื่นแล้วมาขึ้นที่เขตแก๊ง ซี วี นะบอกได้เลยครับว่างานนี้มึงไม่รอดแน่เหมือนกับไปเรียก Grab ที่หน้าวินนะมึงกล้าเปล่าล่ะดังนั้นแอปอื่นๆจึงไม่กล้าเข้าไปส่งในเขตแก๊งสร้างความผูกขาดอย่างเห็นได้ชัดจนมันกลายมาเป็นเรื่องปกติในชุมชนครับภายใต้หน้ากากของบริการที่ถูกต้องตามกฎหมายมันคือเครื่องมือในการปกครองที่ทรงประสิทธิภาพแต่ใครจะรู้บ้างล่ะครับว่าคนขับของแอปน่ะติดอะไรบ้างขึ้นรถไปเขตต่างๆการพัฒนาส่วนนี้เป็นการเปลี่ยนแปลงเชิงยุทธศาสตร์ที่ครั้งใหญ่ที่สุดของแก๊งปัจจุบันรายได้ของแก๊ง ซี วี นะครับมาจากการขายยาเสพติดโดยตรงเพียงแค่ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นส่วนใหญ่ก็มาจากธุรกิจรูปแบบใหม่ของกลุ่มหรือกองกำลังติดอาวุธนอกกฎหมายนั่นก็คือการขู่กรรโชกและควบคุมบริการที่จำเป็นต่อชีวิตประจำวันของชาวบ้านตัวอย่างเช่นอินเทอร์เน็ตการจำหน่ายแก๊สการขายน้ำและบริการขนส่งทางเลือกการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ทำให้แก๊ง ซี วี มีความซับซ้อนและยากต่อการปราบปรามมากยิ่งขึ้นการพุ่งเป้าไปที่การสกัดกั้นเส้นทางยาเสพติดเพียงอย่างเดียวมันไม่เพียงพออีกต่อไปที่จะทำลายองค์กรที่สร้างรายได้มหาศาลส่วนใหญ่มาจากการเก็บค่าบริการอินเทอร์เน็ตจากชาวบ้านนอกจากนี้แก๊ง ซี วี ยังพัฒนากลไกการฟอกเงินที่ซับซ้อนเพื่อนำผลกำไรมหาศาลเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจที่ถูกต้องตามกฎหมายแสดงให้เห็นว่าพวกเขาดำเนินงานในระดับที่ไกลเกินกว่าระดับท้องถิ่นบริหารไปแล้วซึ่งมันทำให้เห็นว่ารัฐบาลไม่ได้สู้กับแก๊งค้ายาอีกต่อไปแต่กำลังสู้กับบริษัทอาชญากรรมข้ามชาติที่ควบคุมทั้งโลกดิจิทัลและโลกความเป็นจริง สงครามแก๊ง ซี วี นะครับไม่ได้จำกัดอยู่แค่ริโอเดจาเนโรเท่านั้นแต่ยังแผ่ขยายไปทั่วประเทศโดยมีคู่ปรับที่สำคัญคือแก๊ง พี ซี ซี เพอร์เบโลคอมมานโดเดคาเบตาควบคุมอยู่ในเขตเมืองเซาเปาโลความสัมพันธ์ระหว่างสององค์กรอาชญากรรมที่ใหญ่ที่สุดของบราซิลนี้เต็มไปด้วยความซับซ้อนจากพันธมิตรธุรกิจสู่สงครามเต็มรูปแบบแก๊ง พี ซี ซี ถือกำเนิดขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม ครับในเรือนจำเช่นเดียวกับแก๊ง ซี วี เขาเกิดจากสภาพที่เลวร้ายในเรือนจำจนสร้างแก๊งขึ้นมาเองส่วนหนึ่งเพื่อเป็นการตอบโต้ต่อการสังหารหมู่นักโทษในเรือนจำปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง ถ้าไม่รวมกลุ่มก็จะเจอเหตุการณ์อะไรแบบนี้ด้วยจุดกำเนิดที่คล้ายกันนะทำให้ในช่วงแรกทั้งสองกลุ่มนะมีความเข้าใจพยายามรักษาสันติภาพในการทำธุรกิจร่วมกันการแบ่งเขตอิทธิพลกันอย่างชัดเจนเพียงแต่ว่าสันติภาพจอมปลอมนี้ก็ได้สิ้นสุดลงในปี สองพันสิบหก การแตกหักของพันธมิตรเหล่านี้นะครับได้จุดชนวนสงครามที่โหดร้ายไปทั่วเรือนจำและพื้นที่ชายแดนของบราซิลเป้าหมายคือการควบคุมเส้นทางการขายแป้งที่ทำกำไรได้อย่างมหาศาลโดยเฉพาะอย่างยิ่งเส้นทางในป่าแอมะซอนซึ่งเป็นเส้นทางลำเลียงโคเคนจากโคลัมเบียเปรูและโบลิเวียป่าแอมะซอนได้กลายมาเป็นสมรภูมิที่สำคัญของชาวแก๊งถึงแม้จะมีข่าวกรองที่ว่าผู้นำที่ถูกคุมขังของทั้งสองฝ่ายนะครับพยายามเจรจาหยุดยิงเป็นครั้งคราวเพื่อลดต้นทุนของสงครามและสร้างแรงกดดันต่อรัฐบาลแต่การตกลงหยุดยิงไปได้ไม่นานก็ยิงกันใหม่อีกแล้ว ความแตกต่างทางวัฒนธรรมองค์กรระหว่างทั้งสองกลุ่มนะครับก็เป็นปัจจัยที่สำคัญกับแก๊ง ซี วี ซึ่งสะท้อนถึงวัฒนธรรมของเมืองริโอได้อย่างรุนแรงกว่ากระจายอำนาจได้มากกว่าและชอบแสดงกำดักกว่าส่วนแก๊ง พี ซี ซี มีโครงสร้างที่เป็นระดับชั้นคล้ายกับบริษัทมีความเป็นธุรกิจสูงดำเนินงานอย่างสุขุมรอบคอบกว่าแต่ในครั้งนี้มันไม่ใช่แค่สงครามระหว่างแก๊งนะครับแต่มันคือความขัดแย้งระดับชาติที่ได้เปลี่ยนโฉมหน้าแผนที่อาชญากรรมของบราซิลและอเมริกาใต้ไปโดยสิ้นเชิงทั้งสองแก๊งก็ยังคงยิงกันในป่าแอมะซอนกันต่อไปเรื่อยๆในขณะที่สงคราม พี ซี ซี ดำเนินไปในระดับชาตินะครับภายในเมืองริโอเดจาเนโรแก๊ง ซี วี ต้องเจอกับสงครามกลางเมืองที่โหดร้ายไม่แพ้กันเมื่อกลุ่มที่เคยเป็นพี่น้องร่วมสาบานนี่แหละครับต้องหันมาตีกันเองทำให้โลกใต้ดินต้องกลายมาเป็นสมรภูมิที่เต็มไปด้วยแก๊งต่างๆต่อสู้กันเพื่อควบคุมดินแดนความขัดแย้งภายในนี้แสดงให้เห็นถึงความตึงเครียดพื้นฐานนะครับในวัฒนธรรมองค์กรของแก๊ง ซี วี ระหว่างอุดมการณ์ดั้งเดิมพาราดอนภาพกับความทะเยอทะยานส่วนบุคคลที่โหดร้ายของระบบทุนนิยมยาเสพติดเมื่อองค์กรเติบโตและร่ำรวยมากยิ่งขึ้นผลกำไรฮวบฮาบมหาศาลได้กัดกินอุดมการณ์ดั้งเดิมที่เคยยึดเหนี่ยวพวกเขาไว้ด้วยกันแต่ในตอนนี้ต้องหันมาตีกันเองครับคือทั้งสองแก๊งเนี่ยเคยสาบานร่วมกันว่าพวกเขาทั้งสามจะหากินด้วยกันแต่ในตอนนี้กำไรมันมากมายมหาศาลไปไปมาๆก็ตีกันเองแม่งเลยสนุกดีภายในเขตการปกครองนี้ประกอบไปด้วยแก๊ง ซี วี ที ซี พี และ เอ ดี เอ ถึงแม้ว่าแก๊ง ซี วี จะเป็นพี่ใหญ่ในเขตการปกครองน้องเล็กก็คือทั้งสองแก๊งแต่ก็ยังไม่ได้มีอำนาจเบ็ดเสร็จมากเท่าไหร่ซึ่งแตกต่างไปจากสถานการณ์ในเซาเปาโลที่แก๊ง พี ซี ซี สามารถควบคุมพื้นที่ส่วนใหญ่เอาไว้ได้ความแตกแยกนี้จึงกลายมาเป็นสาเหตุที่สำคัญที่ทำให้ระดับความรุนแรงในริโอเดจาเนโรสูงกว่าเซาเปาโลเมื่อปัญหามันเริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับคนที่เดือดร้อนมากที่สุดก็คือชาวบ้านนี่แหละก่อนที่รัฐบาลจะหันมาใช้นโยบายตาต่อตาฟันต่อฟันที่นำไปสู่การสังหารหมู่ในปฏิบัติการสกัดกั้นพวกเขาเคยมีความพยายามครั้งโคตรใหญ่มาก่อนนะครับคือการสร้างสันติภาพด้วยนโยบายที่ว่าพวกเราจะทำให้ชาวบ้านเชื่อมั่นในตำรวจด้วยการสร้างหน่วยตำรวจสันติภาพบราซิล ยู พี พี เอส โครงการนี้คือเรื่องราวมันเป็นความหวังล้วนๆนะครับที่ลุกโลนและการล่มสลายที่โคตรเศร้าเลยซึ่งปูทางไปสู่ความรุนแรงที่ตามมาในปี สองพันแปดนะบราซิลได้เปิดตัวแก๊ง ยู พี พี เอส คือตำรวจนั่นแหละด้วยแนวคิดที่ปฏิวัติวงการแทนที่จะใช้การบุกจู่โจมครั้งใหญ่เป็นครั้งคราวซึ่งมักจะจบลงด้วยการนองเลือดเต็มท้องถนนแต่ ยู พี พี เอส จะเข้าไปตั้งฐานที่มั่นถาวรในเมืองฟาเวลาสร้างความเชื่อมั่นให้กับคนในชุมชนและค่อยๆขับไล่อิทธิพลของชาวแก๊งค้ายาออกไปเป้าหมายไม่ใช่การกำจัดยาเสพติดให้หมดสิ้นแต่มันคือการจำกัดความรุนแรงที่มาพร้อมกับการขายยาโครงการในช่วงแรกๆนะว่าประสบความสำเร็จนะครับอัตราการฆาตกรรมลดฮวบฮาบเลยราคาที่ดินในพื้นที่สูงขึ้นกิจกรรมทางเศรษฐกิจก็เฟื่องฟูค้าขายคล่องริโอเดจาเนโรกลายมาเป็นเมืองที่ปลอดภัยอย่างเห็นได้ชัดโดยเฉพาะในพื้นที่ท่องเที่ยวสำคัญสำคัญแต่ก่อนนะครับวิ่งราวกันสนั่นเลยแต่ในตอนนี้หายไปเยอะเพียงแต่ว่าความสำเร็จเป็นเพียงแค่ภาพลวงตาก่อนที่โครงการตำรวจสันติจะล่มสลายลงไปฉากหน้าคือการยื่นดอกไม้ให้กับชาวบ้านพร้อมกับถ่ายรูปแชะๆแล้วก็จบฉากหลังคือการไล่กระทืบชาวบ้านที่แท้จริงครับพี่น้องซอยอ้ายแน่น้องน้องไปเอาง่ายมาแต่ไหนเดี๋ยวอ้ายสิปล่อยโตเด้ สุดท้ายแล้วมาตรการสุดท้ายก็ได้เริ่มต้นขึ้นปฏิบัติการสกัดกั้นคือแบบเขาไม่ไหวกับเรื่องราวแย่ๆในสังคมแล้วอะบวกกับความล้มเหลวของหน่วยงานตำรวจสร้างสันติรัฐบาลบราซิลก็ได้ช่วยกันคิดจนได้ข้อสรุปคือทางออกสุดท้ายของเรื่องราวทั้งหมดนะคือลูกปืนเท่านั้นแหละที่จะหยุดเรื่องราวบ้าๆนี้ในสังคมได้หมดการประนีประนอมกับพวกแก๊งอาชญากรรมแล้ววัตถุประสงค์อย่างเป็นทางการของปฏิบัติการครั้งนี้คือการเข้าจับกุมผู้ต้องหาตามหมายจับกว่าหนึ่งร้อยหมายโดยมีเป้าหมายใหญ่คือโดก้าครับผู้นำแก๊งซีวีในพื้นที่คือฆ่าเท่านั้นครับห้ามจับเป็นและเพื่อสกัดกั้นแผนการขยายอิทธิพลของแก๊งคอมเพล็กซ์เซโดอาเลมอลถูกเลือกเป็นเป้าหมายหลักเพราะเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญในการลำเลียงยาเสพติดและอาวุธเนื่องจากมันเป็นพื้นที่เข้าใกล้ทางหลวงหลายสายนะครับหลังจากวางแผนจับกุมโดก้ามาเป็นระยะเวลาเกือบๆสองเดือนเช้ามืดของวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม สองพันยี่สิบห้า เต็มไปด้วยเสียงคำรามของรถหุ้มเกราะ สามสิบสอง คันรถไถ สิบสอง คันและเฮลิคอปเตอร์ด้านหน้าเข้ามาบดขยี้ทุกอย่างที่ขวางหน้ามันคือสัญญาณของการเริ่มต้นปฏิบัติการทางตำรวจที่รุนแรงและนองเลือดที่สุดในประวัติศาสตร์โดยมีเจ้าหน้าที่ตำรวจมากกว่า สองพันห้าร้อย นายครับถูกระดมเข้าสู่สมรภูมิที่กำลังจะเกิดขึ้นบรรยากาศก็เต็มไปด้วยความโกลาหลความหวาดกลัวของชาวบ้านที่ต้องติดอยู่ท่ามกลางเสียงลูกปืนที่พวกเขาไม่ได้ก่อขึ้นซึ่งตำรวจก็ได้ใช้คนในพื้นที่นี่แหละครับเป็นโล่มนุษย์บีบวงล้อมไล่สมาชิกแก๊งซีวีไล่ต้อนไปจนขึ้นภูเขาที่เรียกว่าภูเขาแห่งความเมตตาทางตำรวจก็ไล่บีบไปเรื่อยๆนะครับเพื่อตามหาโดก้าแต่ก็ยังไม่เจอครับสองข้างทางตามซอกซอยเต็มไปด้วยสมาชิกแก๊งที่ถือปืนออกมาสู้แต่ก็ไม่อาจสู้กับตำรวจได้ขนกันมาแบบโคตรเยอะครับฟ้ามืดมัวดินเลยภายหลังสิ้นเสียงปืนมีการนับยอดผู้เสียชีวิตไม่ว่าจะเป็นชาวแก๊งชาวบ้านและตำรวจโดยทางตำรวจรายงานว่ามีอาชญากร ห้าสิบสี่ คนตำรวจ สี่ คนชาวบ้าน เจ็ดสิบสอง คนเสียชีวิตตัวเลขจริงๆอาจจะมีมากกว่า หนึ่งร้อยสามสิบ คนเพียงแต่ว่าตัวการที่พวกเขาตามหาอยู่นะครับสามารถหลบหนีการไล่ล่าไปได้ด้วยการใช้กองกำลังตัวเองหนีขึ้นภูเขางานนี้ก็เลยกลายมาเป็นเรื่องใหญ่ทันทีเมื่อชาวบ้านในพื้นที่นะครับได้พบศพอย่างน้อย เจ็ดสิบสอง คนตามที่กล่าวไว้ข้างต้นศพถูกทิ้งไว้ในพงหญ้าข้างทางชาวบ้านก็เลยถามหาความยุติธรรมกับตำรวจนะครับว่าฝีมือดังกล่าวน่ะเป็นฝีมือของพวกมึงใช่ไหมแต่ทางตำรวจก็แถลงการว่าไม่ใช่พวกผมแน่นอนครับเพื่อเป็นการประท้วงชาวบ้าน เจ็ดสิบสอง คนเสียชีวิตนะครับครอบครัวและชาวบ้านได้นำร่างผู้เสียชีวิตมาวางเรียงรายกลางจัตุรัสสาธารณะซึ่งมันเป็นภาพที่สะเทือนใจและเป็นการประณามการกระทำของรัฐบาลถึงแม้ว่าจะล้มเหลวในการจับกุมเป้าหมายหลักและก่อให้เกิดการสูญเสียครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์แต่ผู้ว่าการรัฐกลับประกาศว่าปฏิบัติการครั้งนี้ประสบความสำเร็จซึ่งมันทำให้ทางสหประชาชาติและกลุ่มสิทธิมนุษยชนถึงกับเดือดไปเลยครับงานนี้ศาลสูงสุดของบราซิลต่างออกมาประณามเพียบเรียกร้องให้มีการสอบสวนอย่างเร่งด่วน เมื่อเสียงปืนเงียบลงไปและควันจางหายสิ่งที่หลงเหลืออยู่ไม่ใช่ความสุขแต่มันเป็นความเงียบที่น่าหวาดกลัวและความบอบช้ำทางจิตใจต้นทุนที่แท้จริงของปฏิบัติการสกัดกั้นไม่สามารถนับได้จากจำนวนศพแต่ต้องวัดจากบาดแผลในจิตใจของผู้รอดชีวิตคำให้การชาวบ้านบอกไว้ว่าพวกเขาเห็นพลเรือนถูกประหารชีวิตครับมีคนถูกยิงที่ข้างหลัง